สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว Let's go! สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่แขวนทีวีอยู่นะครับ ต้องรุ่นนี้เลย รองรับทีวีได้ถึง 65 นิ้ว รับน้ำหนักได้ถึง 50 กิโล ติดตั้งง่ายราคาไม่แพง เพียงอันละ 250 บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทย เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนทางช่อง สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ตามลิงก์ที่อยู่ในรายละเอียดของคลิปนะครับ สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง มันเป็นตอนหนึ่งจากซีรีส์ The Twilight Zone มีชื่อตอนว่า Ovation ออกฉายในปี 2019 มันเป็นเรื่องราวของนักดนตรีข้างถนนคนหนึ่งที่เธอบังเอิญไปรู้วิธีที่จะทำให้เธอโด่งดังเป็นพลุแตกได้เพียงชั่วข้ามคืน แต่ว่าเธออยากหนีความสำเร็จในครั้งนี้ แล้วเรื่องราวของเธอจะเป็นยังไงนั้น ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่ฟิจิ นักร้องผู้หญิงที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เธอกำลังถ่าย MV ใหม่ของเธออยู่ในสตูดิโอ หลังจากถ่ายทำเสร็จแล้ว ผู้ร่วมงานของเธอทุกคนก็ต่างพากันปรบมือให้เธอ พวกเขาชื่นชมในความเก่งของเธอ ทั้งรูปร่างหน้าตา ไหนจะเสียงร้อง และการแสดงของเธออีก แล้วที่ห้องแต่งตัวฟิจิก็ได้บอกกับทางทีมงานว่า วันนี้เธออยากจะออกไปเดินเล่นบ้าง เธอก็เลยปลอมตัวใส่หมวกใส่แว่นตาดำพร้อมเสื้อคลุมตัวใหญ่ แล้วก็ออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะกลางใจเมือง ที่นั่นเธอได้เจอกับนักดนตรีเปิดหมวกคนหนึ่งกำลังร้องเพลงของเธออยู่ นักดนตรีคนนี้เธอมีชื่อว่าเจสนะครับฟิจิได้ไปยืนฟังเจสที่กำลังร้องเพลง ซึ่งเจสก็ร้องได้ดีมาก สักพักพอเจสสังเกตว่าผู้หญิงคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอก็คือฟิจิศิลปินในดวงใจของเธอ และก็เป็นแรงบันดาลใจให้เธอมาตลอดด้วย ทั้งสองคนก็ได้เริ่มสนทนากัน ฟิจิก็เลยถอดแว่นตาดำออก แล้วก็ถามเจสว่าเล่นดนตรีมานานหรือยัง เจสก็บอกว่าเธอมีฟิจิเป็นต้นแบบ เธอร้องเพลงของฟิจิเป็นส่วนใหญ่ เธอร้องเพลงตามที่สาธารณะไปทั่ว ก็พอจะทำให้เธอประทังชีวิตไปได้บ้าง ฟิจิก็เลยได้ยื่นเหรียญโบราณเหรียญหนึ่งให้กับเจสไป พร้อมก็บอกว่าให้เก็บมันไว้ให้ดีแล้วในตอนนั้นเอง พวกผู้คนที่อยู่แถวๆนั้นก็เห็นฟิจิตัวเป็นๆ พวกเขาต่างเข้ามาขอถ่ายรูป พร้อมกับส่งเสียงกรีดร้องที่ได้เจอกับศิลปินดัง ฟิจิก็เลยเดินจากเจสไปโดยไม่ได้บอกลา เธอเดินไปพร้อมกับพวกแฟนคลับที่ล้อมหน้าล้อมหลัง จนเธอเดินไปถึงริมถนน จากนั้นฟิจิก็ได้หันหลังกลับมา พร้อมกับโบกมือลาให้กับเจสที่มองเธออยู่ห่างๆทางด้านหลัง แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น ฟิจิเธอตัดสินใจ เดินลงไปที่ถนนขณะที่รถเมล์กำลังพุ่งมาพอดี เธอโดนรถเมล์ชนจนเสียชีวิต ทุกคนต่างตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น รวมถึงเจสเองก็เหมือนกัน เธอตกใจมาก เธอทำตัวไม่ถูก ได้แต่มองเหรียญที่ฟิจิให้เธอไว้ ก่อนที่เธอจะจากไปตลอดกาลแล้วพอเจสกลับมาถึงบ้าน เธอก็แอบได้ยินพ่อกับพี่สาวกำลังพูดถึงอาชีพนักดนตรีข้างถนนของเธอ เพราะว่าที่บ้านไม่มีใครอยากให้เธอเล่นดนตรี อยากให้เธอไปหางานอื่นทำ เจสก็เลยวางกุญแจที่โต๊ะอย่างแรง จนทำให้พ่อและพี่สาวหันมาเจอ และก็รู้ว่าเธอได้ยินเรื่องที่พวกเขากำลังพูดกันอยู่ แล้ววันต่อมาเจสเธอก็มาที่ริมถนน ตรงที่ฟิจิเสียชีวิต ตอนนี้ผู้คนต่างเอาดอกไม้และจุดเทียน เพื่อไว้อาลัยให้กับศิลปินคนดัง เจสก็มาพร้อมกับกีตาร์ของเธอ และก็ได้ห้อยเหรียญที่ฟิจิให้เธอไว้ที่คอด้วย จากนั้นเจสก็ได้เริ่มร้องเพลง เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับศิลปินคนโปรด ผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นต่างหันมาฟังเพลงที่เจสร้องออกมา จากนั้นไม่นานเสียงปรบมือก็ดังขึ้น มันดังขึ้นเรื่อยๆ จนเจสเองก็แปลกใจว่าเธอก็ร้องเพลงนี้อยู่ทุกวัน แต่ว่าวันนี้มันพิเศษมากๆ เพราะว่ามีคนปรบมือให้เธอไม่ยอมหยุดเลย แล้วพอเจสกลับไปนั่งที่เดิม ที่ที่เธอเคยนั่งร้องเพลงอยู่ทุกวัน ไม่ว่าเธอจะร้องเพลงอะไรออกมา ผู้คนที่อยู่แถวๆนั้น ก็จะปรบมือให้เธอ พร้อมกับเงินที่ให้เธอด้วย มันมากกว่าทุกวันจากที่เธอเคยได้รับ แล้วสักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาคุยกับเจส ชายคนนี้เขามีชื่อว่าเจเจนะครับ เจเจเขาเป็นเจ้าของรายการการประกวดร้องเพลงทางทีวี ที่มีเรตติ้งสูงที่สุดในประเทศ เจเจถามเจสว่ารู้จักเขาหรือเปล่า เจก็บอกไปว่าในประเทศนี้มีใครไม่รู้จักคุณบ้าง จากนั้นเจเจก็บอกว่าเขาสามารถปั้นให้เจสเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้นะ และเขาก็พร้อมที่จะปั้นเจสด้วย เขาอยากให้เจสไปแข่งร้องเพลงที่รายการของเขาต่อมาเจก็ได้มาคุยกับพี่สาวของเธอ พี่สาวของเจสเธอมีชื่อว่าซาร่านะครับ ซาร่าเธอเป็นหมอผ่าตัด อาชีพของเธอมั่นคงมาก ที่บ้านก็เลยอยากให้เจสมีอาชีพการงานที่มั่นคงเหมือนกับพี่สาวบ้าง แล้วเจก็ได้บอกซาร่าไปว่าเจเจคนที่เป็นเจ้าของรายการร้องเพลงชื่อดังได้ชวนเธอให้ไปประกวดร้องเพลงในรายการด้วย เธออยากให้ซาร่าไปเป็นเพื่อน แต่ซาร่าก็บอกว่าเธอมีผ่าตัดหัวใจให้กับคนไข้ในวันพรุ่งนี้ คงจะไปไม่ได้ แต่ซาร่าสัญญาว่าเธอจะไปเชียร์น้องสาว ตอนที่เธอเข้ารอบสุดท้ายแน่นอน เจก็บอกพี่สาวพร้อมกับเดินไปกอดเธอว่าเธอจะซื้อรถให้พี่สาวคันหนึ่งถ้าเธอได้เป็นแชมป์ของรายการนี้ และเมื่อถึงวันที่ต้องไปอัดรายการแข่งขันร้องเพลง นักร้องคนอื่นก็ไม่สามารถทำให้มิเตอร์วัดเสียงที่มีเซ็นเซอร์ตรวจวัดเสียงปรบมือให้มันขยับได้เท่าไหร่นัก แต่พอเจเจแนะนำเจนให้ขึ้นไปร้องเพลง เธอร้องออกมาเพียงไม่กี่ประโยคเท่านั้น เสียงปรบมือในห้องส่งก็ค่อยๆดังขึ้น จนมิเตอร์วัดเสียงปรบมือทางด้านหลัง มันเริ่มขยับไปมา จากนั้นคนดูก็ยืนขึ้น พร้อมกับปรบมือจนดังไปทั่วห้อง เจเจเองก็ทำหน้าตาแปลกๆว่านี่มันอะไรกัน เพราะเจเพิ่งร้องเพลงไปได้ไม่เท่าไหร่เอง ทำไมเสียงปรบมือมันถึงดังกึกก้องขนาดนี้ จากนั้นตัวเขาเองก็ปรบมือให้เจสด้วย ทางด้านเจสเองก็ดูจะงงกับเรื่องที่เกิดขึ้น จนเธอต้องหยุดร้องเพลงไป ขณะเธอหยุดร้องเพลงแล้วเสียงปรบมือผิวปากก็ยังไม่ยอมหยุดและเสียงปรบมือขนาดนี้มันก็เลยทำให้เจสได้ผ่านเข้าไปถึงรอบสุดท้ายพอออกมาจากห้องส่งเธอก็ได้ส่งข้อความไปบอกซาร่าพี่สาวของเธอด้วยความดีใจแล้วจากนั้นเจก็เริ่มเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเธอเริ่มมีชื่อเสียงเธอได้ถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับชีวิตของเธอด้วยแล้ววันหนึ่งเจกับซาร่าก็ได้ไปวิ่งออกกำลังกายด้วยกันคนที่วิ่งผ่านพวกเธอไปก็ตะโกนบอกว่าเจสผมเชียร์คุณอยู่นะ สักพักเจก็รู้สึกเหนื่อยเธอก็เลยจะขอพักเธอได้เข้าไปซื้อฮอทดอกเจ้าของร้านฮอทดอกก็ให้เธอกินฟรีพร้อมกับบอกว่าเขาเชียร์เธอให้ชนะด้วยเหมือนกันจากนั้นก็มีพวกแฟนคลับของเจเข้ามาขอถ่ายรูปคู่กับเธอนั่นก็เลยทำให้ซาร่ารู้สึกประหลาดใจว่าน้องสาวของเธอดังขนาดนี้เลยเหรอ แล้วพอถึงวันประกวดรอบสุดท้ายตอนที่เจ๊กำลังแต่งตัวจะออกจากบ้านเธอก็ได้มีปากเสียงกับซาร่านี้หน่อยเธอพูดดูถูกซาร่าว่าเป็นแค่หมอแต่ตัวเธอเป็นนักร้องดังมีคนติดตามกว่า12ล้านคนซาร่าก็บอกว่าแต่อาชีพของเธอได้ช่วยเหลือคนนะเธอเป็นหมอผ่าตัดหัวใจเธอภูมิใจกับอาชีพนี้แม้จะไม่มีชื่อเสียงมากก็ตาม ตอนนี้เราจะเห็นว่าเจสเริ่มหลงตัวเองกับชื่อเสียงที่เธอเพิ่งได้มาเข้าให้แล้วแล้วในที่สุดเจสก็หลุดปากมาว่าวันนี้ซาร่าไม่ต้องไปเชียร์เธอตามที่เคยสัญญาไว้ก็ได้เธอบอกให้ซาร่าดูเธอทางทีวีพอถ้าซาร่าไปอยู่ที่ห้องส่งจริงๆอาจจะทำให้เธอประหม่าก็ได้และที่ห้องส่งพอเจได้ขึ้นไปร้องเพลงแค่ประโยคแรกเสียงปรบมือก็เริ่มดังขึ้นแต่ว่าวันนี้เจเธอประหม่ามากเธอร้องผิดคีย์และเธอก็ยังเล่นกีตาร์ผิดคอร์ดอีกทุกอย่างดูแย่ไปหมดแต่ว่าเสียงปรบมือในห้องส่งมันกลับดังขึ้นผู้คนชื่นชอบเธอมากเสียงเป่าปากโห่ร้องทุกคนยืนขึ้นปรบมือและเสียงมันก็ดังมากจนทำให้เครื่องวัดเสียงมันได้ระเบิดไปเลยเจสเองก็รู้สึกตกใจว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นแม้ว่าเธอบอกว่าขอโทษที่ร้องผิดเสียงปรบมือก็ไม่ลดลงเลยเธอเริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกตินี้จนในที่สุดเจเจก็มาประกาศว่าเจสคือผู้ชนะการประกวดรอบสุดท้ายและก็ได้เป็นแชมเปี้ยนของรายการนี้แล้ววันรุ่งขึ้นเจก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะมือถือของเธอมีข้อความเข้ามาตลอดเวลาและมันก็เป็นรูปอีโมจิปรบมือส่งเข้ามาจากแฟนคลับของเธอพอเจเดินไปเปิดผ้าม่านเธอก็เห็นกลุ่มแฟนคลับมายืนรอและปรบมือให้เธออยู่ที่หน้าบ้านด้วยเจคิดอะไรไม่ออกเธอหยิบเหรียญที่ฟิจิได้ให้เธอไว้เอามาดูเธอคิดว่าทั้งหมดนี้มันต้องเกิดจากเหรียญนี้อย่างแน่นอนเธอรู้สึกไม่สบายใจเลยสักพักเจก็ได้เอาเรื่องนี้ไปคุยกับซาร่าเธอบอกว่าเมื่อคืนนี้เธอร้องผิดคีย์และก็เล่นกีตาร์ผิดคอร์ดแต่ทุกคนกลับปรบมือให้เธอแถมยังได้เป็นแชมป์อีกด้วยและเธอก็สงสัยว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันต้องเกิดจากเหรียญที่เธอได้มาจากฟิจิก่อนที่เธอจะตายไปตั้งแต่ได้เหรียญนี้มาตัวเจสเหมือนกับมีตัวตนขึ้นมาทุกคนหันมามองเธอสนใจเธอไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็ถูกต้องไปซะหมดทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครมองเธอด้วยซ้ำไป มันต้องมีอะไรในเหรียญนี้แน่ที่ทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแต่ซาร่าเธอเป็นหมอนะครับเธอไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติพวกนี้สักเท่าไหร่เธอก็ได้ให้กำลังใจน้องสาวไปว่าพวกที่มาปรบมือให้เจสอ่ะก็เพราะว่าเจสอ่ะร้องเพลงเพราะและก็ได้เป็นแชมป์รายการนี้ด้วยไม่ต้องไปคิดอะไรมากให้มันฟุ้งซ่านหรอกพูดเสร็จเจก็ได้เปิดผ้าม่านออกกลุ่มแฟนคลับก็ยังคงปรบมือให้เธอไม่ยอมหยุดอยู่ที่หน้าบ้านต่อมาเจก็ได้ไปเดินเล่นในเมืองรถเมล์ที่ผ่านไปมาก็มีรูปภาพของเธอโฆษณาอยู่ข้างๆตัวรถพวกแฟนคลับก็เข้ามารุมล้อมเธอขอถ่ายรูปคู่กับเธอกันใหญ่และนับวันเธอก็ดังขึ้นเรื่อยๆจนแฟนคลับมารอที่หน้าบ้านจากกลุ่มเล็กๆก็ได้กลายเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นจนเธอเริ่มจะทนเสียงปรบมือไม่ไหวเธอเลยเดินออกไปตะโกนบอกพวกแฟนคลับให้กลับไปบ้านกันได้แล้วแล้วพอซาร่ากับเจสนะครับไปวิ่งออกกำลังกายเหมือนที่เคยทำอยู่เป็นประจำพวกแฟนคลับก็ได้มาดักรอแล้วก็วิ่งไปพร้อมๆกับพวกเธอทุกคนยังคงปรบมือให้กับเจสพร้อมกับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปด้วยมันดูโกลาหลไปหมดจนเจสกับซาร่าต้องหนีไปซ่อนที่ด้านหลังรถขายฮอทดอกกันเลยและอยู่มาวันหนึ่งเจสก็ได้ไปออกรายการทีวีรายการทอล์กโชว์ชื่อดังพอแนะนำตัวเสร็จผู้คนในห้องส่งก็ส่งเสียงร้องพร้อมกับปรบมือเหมือนเดิมจนฟังการสัมภาษณ์ไม่รู้เรื่องเลยไม่ว่าเจ๊จะพูดอะไรก็ไม่มีใครฟังพวกคนดูเอาแต่ปรบมืออย่างเดียวสักพักพิธีกรรายการก็เอากับเขาด้วยเขาปรบมือให้เจสไม่ยอมหยุดเลยเจสมองทุกคนด้วยความประหลาดใจเธอเริ่มไม่สบายใจแล้วพอออกมาจากห้องส่งแฟนคลับก็รอด้านนอกกันเยอะมากจนเจสได้ถูกพาขึ้นรถแล้วก็ได้ขับออกไปแต่ว่าในตอนนั้นวิทยุในรถก็ได้เล่นเพลงของเจสนั่นก็เลยทำให้คนขับรถเอามือออกจากพวงมาลัยและเขาก็ปรบมือให้เจสโดยไม่สนใจการขับรถอีกต่อไปจนรถเป๋ไปเป๋มาบนท้องถนนเจสเธอตกใจมากเธอรีบโน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อจะไปปิดวิทยุที่กำลังเล่นเพลงของเธออยู่พอปิดวิทยุลงได้คนขับก็กลับมามีสติอีกครั้งเขารีบจอดรถและขอโทษเจสเจสเธอไม่สนใจอะไรอีกแล้วนะครับเธอลงจากรถแล้วก็รีบตรงไปยังโรงพยาบาลเพื่อไปหาซาร่าพี่สาวของเธอแล้วที่โรงพยาบาลซาร่าก็กำลังอยู่ในห้องผ่าตัดกับพวกหมอและพยาบาลตอนนั้นเองเพลงของเจสก็ได้ถูกเล่นอยู่ในโรงพยาบาลด้วยพอเจสมาถึงห้องผ่าตัดเธอมองหาซาร่าแต่ว่าพวกหมอและพยาบาลที่เห็นเจสเข้าพวกเขาก็ล้างมือจากการผ่าตัดแล้วพากันปรบมือให้เจสกันทุกคนเจสเธอตะโกนร้องหาพี่สาวจนเธอวิ่งไปเจอกับซาร่าซาร่าที่เห็นพวกเพื่อนๆหมอกำลังปรบมือให้กับเจสน้องสาวของเธอเธอก็ตกใจกับสิ่งที่เห็นเจสบอกว่าเธอทนไม่ไหวแล้วเมื่อกี้เกือบตายบนท้องถนนเพราะคนขับรถไม่สนใจการขับรถเลยมัวแต่มาปรบมือให้เธอเธอจะเอาเหรียญนี้ไปทิ้งเธอก็เลยชวนซาร่าให้ไปกับเธอด้วยแต่ก่อนออกจากห้องผ่าตัดไปคนไข้ที่นอนอยู่บนเตียงผ่าตัดที่ไม่ได้สติก็ยังปรบมือให้เจสอีกด้วย จากนั้นสองพี่น้องก็ได้มาอยู่ที่ริมแม่น้ำซาร่าบอกให้ทิ้งเหรียญนี้ไป เจสก็ยังลังเล เพราะเธอรู้ดีว่าถ้าไม่มีเหรียญนี้ เธออาจจะกลับไปเป็นเจสคนเดิม คนที่ไม่มีใครรู้จักก็ได้ แต่ว่าในที่สุด เธอก็เอาเหรียญให้ซาร่า แล้วซาร่าก็ได้เขวี้ยงเหรียญทิ้งลงแม่น้ำไป ซาร่าบอกให้เจสกลับไปพักผ่อนจิตใจที่บ้านเก่า ที่อยู่ริมทะเลสาบในชนบทสักพัก แล้วที่บ้านริมทะเลสาบเจสก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆแบบมีความสุขกับธรรมชาติ เธอรู้สึกสบายใจขึ้นมาก นั่งชมบรรยากาศทั้งวัน และทุกอย่างมันก็เหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีจดหมายมาส่งที่บ้าน แล้วมันก็มีนิตยสารส่งมาด้วย ในนิตยสารนั้นบอกว่าเจสนักร้องชื่อดัง อยู่ๆเธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทุกคนไม่มีใครได้ข่าวของเธอเลย เจสก็เริ่มทำใจกับข่าวพวกนี้ได้บ้างนะครับ ถ้าเธอเหงามาก เธอก็เอากีตาร์มาเล่น ทำอาหารกิน แล้วก็ใช้ชีวิตตามลำพังไปคนเดียว และเมื่อเวลาผ่านไปก็มีจดหมายส่งมาที่บ้านของเธออีกครั้ง ครั้งนี้ในนิตยสารได้บอกว่า ตอนนี้มีนักร้องสาวหน้าใหม่ที่กำลังมาแรง เธอมีชื่อว่ามานิก แต่ว่ามานิก เธอสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าเอาไว้ และเธอก็มีเพลงที่กำลังดังมากๆ แล้วนั่นก็เลยทำให้ผู้คนเริ่มจะลืมเจสไปแล้ว เจสอ่านเรื่องราวของมานิก และนั่นก็ทำให้เธอรู้ว่าความดังของมานิกนั้นก็ดังเพียงชั่วข้ามคืนเหมือนกันกับเธอ หรือว่ามานิกคนนี้จะไปเจอเข้ากับเหรียญที่เธอได้โยนทิ้งลงแม่น้ำไป เจสเริ่มอาละวาดทำลายข้าวของภายในบ้าน เธอคิดมากจนฟุ้งซ่าน แล้วเธอก็ได้เก็บข้าวของ จากนั้นก็ได้ตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตในเมืองอีกครั้ง แล้วที่สวนสาธารณะที่แห่งเดิมที่เจสเคยเล่นดนตรี เธอนั่งเล่นกีตาร์และร้องเพลง แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครจำเธอได้แล้ว ถ้ามีใครที่พอจะจำได้ ก็จะพูดจาดูถูก แล้วก็หัวเราะเยาะใส่เธอ เธอกลับไปเป็นคนที่ไม่มีตัวตนอีกครั้งจนได้ หรือแม้แต่เจเจพิธีกรชื่อดังเอง ที่เดินผ่านเจสขณะที่เธอกำลังเล่นกีตาร์อยู่ เจสเดินเข้าไปหาเขา แต่เจเจก็บอกว่าเขาจำเธอไม่ได้แล้ว แล้วเจก็สังเกตเห็นว่า ตอนนี้โฆษณาที่อยู่ข้างๆรถเมล์ที่แต่ก่อนเคยเป็นโฆษณาของเธอ ตอนนี้มันก็เป็นของมานิกไปแล้ว เจสดูเศร้ามาก แต่ในแววตาของเธอเหมือนเธอกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ แล้วเย็นนั้นที่งานโชว์ตัวของมานิก นักร้องที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ เจได้แฝงตัวอยู่ในกลุ่มแฟนคลับ เธอรอจนมานิกมายืนแจกลายเซ็นให้กับพวกแฟนๆ เธออาศัยจังหวะที่ชุลมุนอยู่นั้น แทรกตัวไปตามฝูงชน และพุ่งเข้าไปหามานิก พร้อมกับเอามีดแทงเข้าไปที่ข้างลำตัวของเธอ มานิกล้มลงนอนคว่ำลงกับพื้น พร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาที่ข้างลำตัว พวกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ก็รีบเข้ามาจับตัวเจสเอาไว้ พอมานิกพลิกตัวหันหน้ากลับมา พร้อมกับหน้ากากที่หลุดออก นั่นก็เลยทำให้เจสเห็นใบหน้าที่แท้จริงของมานิก ว่าจริงๆแล้วมานิกก็คือซาร่าพี่สาวของเธอนั่นเอง เจสรู้สึกเสียใจมากกับสิ่งที่เธอเพิ่งทำลงไป เธอไม่เคยนึกมาก่อนว่าซาร่าพี่สาวของเธอจะเป็นมานิกนักร้องชื่อดังไปได้ เธอบอกพวกรปภ.ว่านั่นคือพี่สาวของเธอเอง ให้ปล่อยเธอ เธอจะเข้าไปช่วยพี่สาว แต่ว่ามันก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะว่าซาร่าได้เสียชีวิตลง พร้อมกับเหรียญโบราณที่อยู่ในมือของเธอ แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ เหรียญโบราณที่เจสได้มา มันมีอำนาจที่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ แต่ว่าไม่นาน คนที่มีชื่อเสียงเหล่านั้น ก็จะเริ่มเบื่อไม่อยากได้ชื่อเสียงจอมปลอมพวกนี้ คนที่ไม่เคยได้ก็อยากจะได้ คิดว่ามันคงจะดีที่ทำให้เราเป็นที่รู้จัก แต่สำหรับคนที่ได้สัมผัสมันแล้ว ทุกคนจะรู้ดีว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆหรอก แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.3 คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับ ให้เพื่อนที่เป็นสมาชิกสามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ ก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ